สวัสดีครับพี่ๆทุกคน เหมือนเดิม ไปเลยดีกว่า ไม่ต้องมาโยกโยกโยอะไร พี่ครับ เหมือนเดิม ทุกครั้งก่อนเราจะเข้าเรียน เราจะต้องอะไรก่อนรู้ไหมครับจำคำว่าหัวใจเข้าหุ้นให้ได้ ต้องเป็นหุ้นขาขึ้นเท่านั้นนะ เล่นหุ้นต้องเล่นหุ้นขาขึ้นถ้าอยากรวย แต่ถ้าอยากเสี่ยงเล่นหุ้นขาลง แต่ถ้าอยากกำไรอยากมีจุดยืนที่มั่นคง อยู่วงการหุ้นได้นาน พูดง่ายๆคือรวย ต้องเลือกเล่นหุ้นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก ทรงกราฟต้องชัด หมายความว่ามันต้องเข้ารูปแบบของกราฟว่าจะไล่ขึ้น sideway ฮุบย่อ นึกออกไหมครับ พวกนี้มันต้องอ่านให้ได้ ไม่ใช่สเปะสปะ เมื่อมันสเปะสปะจะเดาทิศทางไม่ได้ เมื่อเดาทิศทางไม่ได้ โอกาสเสียสูง แสดงว่าทรงกราฟหรือรูปแบบกราฟต้องชัด ข้อนี้สำคัญมาก เจ้ามือ มีเจ้ามือเข้ามาควบคุมราคา ก็แปลว่าหุ้นจะวิ่งหรือราคาหุ้นจะขึ้น ต้องมีคนทำตลาดหรือคนทำราคา เข้าใจเอาไว้เลย แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในข้อที่สาม มีเจ้ามือเข้ามาคุมราคา ข้อที่สี่ หุ้นจะต้องมีสภาพคล่อง อันนี้เรายังไม่ได้สอนนะครับ แต่ต้องรู้ลึกนะ ข้อที่ห้า มีกระแสและปัจจัยรองรับ ตรงนี้ก็สำคัญที่เราจะต้องรู้มากๆดังนั้นตรงเนี้ยมันสำคัญมาก หัวใจเข้าหุ้น ก่อนจะเลือกซื้อหุ้นหรืออะไรก็แล้ว แต่เราต้องดูด้วยว่ามันเข้าปัจจัยห้าข้อนี้ไหม อ่า หัวใจการคัดหุ้นมันก็คือข้อหนึ่งกับข้อสอง ต้องเป็นหุ้นขาขึ้นเท่านั้น ทรงกราฟต้องชัดเจน เห็นไหมครับ นี่สำหรับหุ้นขา เราเรียกว่าการคัดหุ้นเข้ามาเฝ้า แต่คัดมาเฝ้าแล้วสัญญาณที่มันจะทำ มีเจ้ามือเข้ามาควบคุมราคาไหมสัญญาณการเข้าซื้อ มีเจ้ามือเข้ามาควบคุมราคา เป็นหุ้นที่มีสภาพคล่อง มีกระแสรองรับ แสดงว่าในหัวใจห้าข้อ ข้อหนึ่ง ข้อสอง เป็นการคัดหุ้นมาเฝ้า ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เป็นสัญญาณหาสัญญาณที่เตรียมเข้าซื้อหรือเตรียมทำ อันนี้สำคัญมาก เห็นไหมครับ มีเจ้ามือเข้ามาคุมราคา ซึ่งเป็นหัวข้อที่สาม ที่เรากำลังสอนกัน พี่ครับในหัวข้อนี้โชคสอนละเอียดมากนะ ยังอีกหลายครั้งโชคจะต้องขยี้ให้พี่เข้าใจให้ได้ เพราะสุดท้ายพี่เห็น bid offer พี่รู้เลยว่าทิศทางของหุ้นจะขึ้นหรือลง อันนี้ชัดเจนเพราะ bid offer เป็นสงครามภายในคือต้นน้ำ ตัวแท่งกราฟแท่งเทียนเขียวเขียวแดงแดงนึกออกไหมครับ อันนี้เป็นปลายน้ำมันเป็นแค่เศษซากที่วันนี้เขาลบกันในตอนตลาดเปิด มันเป็นยังไงบ้าง แล้วสรุปออกมาเป็นแท่งกราฟประจำวัน เข้าใจอย่างนะ แท่งกราฟประจำวันไม่ได้มีอารมณ์หรือเห็นปัจจัยทิศทางที่ชัดเจน มันแค่เป็นบทสรุปว่าราคาเปิดกับราคาปิดวันนี้เป็นยังไง ถ้าเปิดกับปิด ถ้าราคาปิดสูงกว่าก็เป็นว่าวันนี้ปิดเขียว แต่ถ้าราคาปิดมันลงกว่า มันถูกกว่าราคาเปิดก็เรียกว่าปิดแดง ก็คือราคาหุ้นร่วงแสดงว่าแท่งกราฟ แท่งเทียน ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดง มันเพียงแค่บทสรุปของเศษซากสงครามที่ออกมาว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น แต่เกิดอย่างไรลบกันอย่างไรห้ำหั่นกันแค่ไหน แท่งเทียนไม่ได้บอกแท่งกราฟไม่ได้บอกแต่ปัจจัย bid offer ต่างหากคือการยิงถล่มกันเนาะมันแยกเป็นสองฝ่ายอะครับพูดง่ายๆเรามองอะเม่าเป็นตำรวจก็ได้ เม่าเป็นตำรวจเจ้าเป็นโจรหรือมหาโจรก็ได้ นึกออกไหมครับ ซุ่มยิงกันปัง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 สุดท้ายแม่งเจ้าคนเดียวตำรวจห้าหมื่นคนตำรวจตายห่าเรียบ เข้าใจยังเผอิญว่าเจ้าแม่งมันเป็นมันเป็นพระเจ้า คำว่าเจ้ามันก็คือพระเจ้าอยู่แล้วมันสามารถกำหนดทิศทางนะครับทำให้ตำรวจหรือเมานะครับที่มองว่าเป็นคนดีที่มองว่ากูเก่งมีจำนวนมากตายห่าตายไม่รู้ตัวตายทั้งเป็นอีกต่างหากตายทั้งเป็นในพอร์ตไม่ว่าคือพอร์ตแดงแล้วในชีวิตจริงนะครับรับไม่ได้กับการเป็นหนี้เสือกฆ่าตัวตายแล้วครอบครัวตายตามอีกอันนี้ต่างหากตายจริงกับชีวิตด้วยนะอันตรายนะต้องดูให้ดี ดังนั้นมีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาเห็นไหมที่โชคบอกว่า bid offer เป็นอุปกรณ์ของเจ้ามือที่เข้ามาคุมราคาจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเม่าหรือเจ้าล้วนมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าคำสั่งซื้อและคำสั่งขายในหน้าสตรีมมิ่งเดียวกัน แต่ศักยภาพในการสั่งซื้อสั่งขายและชักนำตลาดต่างกันเพราะเจ้ามีทั้งเงินมากๆเป็นเป็นร้อยล้านพันล้านมีจำนวนของมูลค่าเป็นร้อยล้านพันล้านแต่เม่าคนไม่กี่แสนกี่หมื่นกี่ล้าน แล้วก็แยกกันเล่นอีกต่างหากไม่ได้รวมจำนวนเงินไม่ได้รวมจำนวนของเป็นก้อนเดียวแล้วเล่นทีเดียวตูมกันไม่ใช่แสดงว่าเล่นสเปะสปะเมื่อสเปะสปะก็เข้าทางคนที่กำหนดทิศทางคนเดียวไง เข้าใจตรงนี้ยัง นี่แค่เกริ่น อ่ะพี่ครับไม่ว่าคนใหม่หรือคนเก่าโชคบังคับพี่ครับโชคบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามาเรียนในกลุ่มของโชคนี้โชคบังคับไม่เอาดีกว่ากูบังคับ พวกมึงทุกคนจะต้องตามเรียนในยี่สิบสี่คลิปแรกที่กูสอน จริงๆอย่ามักง่าย แล้วก็ตามดูทุกไลฟ์สดที่โชคสอนให้ละเอียด แล้วก็ต้องดูซ้ำๆถ้าอยากเก่งอย่าแค่เข้ามาแล้วรอหุ้นพี่ไม่ใช่ขอทาน และโชคก็ไม่ได้ขอเศษเงินพี่ ห้าพันเก้าร้อย ดังนั้นน่ะสำเนียกกันนิดหนึ่งเข้ามาเพื่อเก่งพัฒนาตัวเองให้เก่งก็ต้องทุ่มเทที่จะศึกษา ไม่ใช่นอนกระดิกตีนอยู่บ้านเพื่อ work from home แล้วก็คิดว่ากูจะเก่งมันเป็นไปไม่ได้เลิกคิดตรรกะ จาดง่าวอย่างนี้นะครับผม ไม่เอานะ ขยันสิทุ่มเทสิโชคอะนอนดึกนอนดื่นยังทุ่มเทเพื่อการสอนให้พี่ทุกคนเก่งอะไรเป็นความลับประสบการณ์ทั้งหมดที่โชคเล่นมาที่โชค เป็นเบื้องหลังอะไรมาก็แล้วแต่โชคเอามาสอนหมดทุกอย่างแล้วเห็นไหม ดังนั้นน่ะคอร์สโชคโชคบอกเลยว่าจ่ายครั้งเดียวโชคดูแลดูแลนี่คือสอนเต็มที่ดูแลนี่ไม่ได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะครับเพราะพี่ไม่ใช่แม่โชคอย่ามาสำคัญขนาดนั้น อันนี้จำเอาไว้เลยดังนั้นคอร์สโชคโชคบอกเลยว่าคอร์สแรกในคอร์สที่หนึ่ง ยี่สิบสี่คลิปนั้นครับจริงๆแล้วเรียกว่าปฐมบทหุ้นมันเป็นอะไรรู้ไหมเป็นการปูพื้นที่ละเอียดมากแยกอุปกรณ์ชัดเจนครั้งที่สองเนี่ยเรียนหุ้นเปรียบเสมือนชั้นระดับมัธยม เป็นการให้เห็นถึงว่าปัจจัยและสำคัญในการเข้าเล่นจริงที่มันสำคัญเป็นยังไงแต่คอร์สที่สามต่างหากที่พี่จะต้องตามเรียนกับโชคกันทุกคนด้วยก็คือวิถีเซียน การเล่นหุ้นอย่างวิถีเซียนเข้าออกยังไงเลือกหุ้นคัดหุ้นจะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่พูดง่ายๆตลาดหุ้นทั้งกระดานนะครับเราจะเล่นหุ้นตัวไหนก็ได้กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่กลุ่มโชคก็จะสอนละเอียดในทุกกลุ่มอันนั้นไปเลยดังนั้นคือเล่นยังไงก็แล้วแต่สอนให้พี่เล่นไงแล้วแต่ทำกำไรให้ได้แต่พี่จะมีปัจจัยพร้อมแค่ไหนก็ไปยืดหยุ่น เห็นไหมตอนนี้ตลาดผันผวนเดี๋ยวนะพวกสาย วี ไอ อ่ะขาย เห็นไหมครับเพื่อรอเก็บของถูกอันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยไหมพวกเล่นรอบก็หยุดก่อน day trade ก็ยังเล่นปกติเพราะเก็บเหรียญได้ดังนั้นกำลังจะบอกว่าเลิกยึดติดว่าฉันถนัดสาย วี ไอ เล่นรอบเรื่องต่างจริงๆสภาวะตลาดต่างหากเป็นตัวกำหนดชีวิตพี่เองว่าพี่จะเล่นหุ้นยังไงให้ได้ ถ้าพี่ติดนิสัยเป็น วี ไอ ขอโทษนะครับอย่าติดสันดาน วี ไอ โง่ๆนะ ซื้อหุ้นผิดทางดอยแล้วก็มาอ้างว่าฉันถือยัง วี ไอ อันเนี้ยโง่มาก อย่าให้ความผิดพลาดเป็นข้ออ้างว่าฉันเล่น วี ไอ ถ้าฉันเล่น วี ไอ ฉันเล่น วี ไอ ไปเลยก็เลือกรอจังหวะอะไรรู้ไหมตลาดหุ้นตกแล้วค่อยเข้าซื้อแล้วถือเป็น วี ไอ มันมีจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นที่คนจะเล่น วี ไอ แต่ถ้าคนจะเล่นเป็นรอบก็ควรจะเล่นรอบของหุ้นขาขึ้นเมื่อทุกอย่างเริ่มฟื้นตัวเข้าซื้อตัวไหนราคาก็แพงขึ้นได้ง่ายแต่ตอนนี้ตลาดหุ้นอ่ะมันผันผวนมันมันย่ำขึ้นลงขึ้นลงหรือแมวแนวโน้มของมันซึมลง โควิดวันนี้ก็ประกาศมาแล้ว สองหมื่นสามพันสี่ร้อย กว่าคนเห็นไหมตัวเลขมันก็ไต่ขึ้นไปละอีกไม่กี่วันก็จะ สองหมื่นห้าพัน แล้วมาลุ้นกันว่าปลายเดือนจะติด สามหมื่น ได้ไหมเห็นไหมตัวเลขมันก็เป็นอย่างนี้ดังนั้นกำลังจะบอกว่าตลาดสภาวะตลาดเป็นตัวกำหนดวิธีการเล่นที่ได้กำไรจริง ไม่ใช่ความอยากหรือความถนัดของเราแล้วสามารถเล่นหุ้นด้วยทุกสภาวะตลาดแล้วบอกว่าได้กำไรจริงไม่จริงอันนั้นแค่ตอแหลสร้างภาพเพราะสุดท้ายนะครับถ้าถือยาวเมื่อไหร่นะแปลว่าโดน ดังนั้นนะเข้าไวออกไวดังนั้นสายหุ้นพวกประเภทที่ว่าเล่นอย่าง day trade swing trade พวกนี้นะครับจะค่อนข้างทำเงินได้ง่ายแต่เป็นก้อนเล็กแค่นั้นเข้าไวออกไวแต่เข้าหลายรอบต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนนะ ดังนั้นข้อตกลงบอกแล้วไงว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนกับโชคจะต้องตามดูไม่ว่าหลักสูตรในคอร์สแรกคอร์สสองและคอร์สสามเพราะจริงๆมันคือเนื้อหาที่เติมเต็มกัน ได้ดีที่สุดบอกแล้วไงว่าโคตรคุ้ม คนอย่างโชคไม่หากินหลอกแดก เหลือแดกพอจึงเอามาตีแผ่ได้แจกได้ดังนั้นกอบโกยแล้วตามสิ่งที่โชคทุ่มเทให้ด้วยเพื่อประโยชน์ของตัวพี่เอง พี่ครับลองรวยขึ้นมาพี่จะรู้ว่าชีวิตแม่งโคตรง่าย แดกอะไรก็ได้แดกไปไหนก็ได้ไปอยากได้อะไรก็ได้ข้อนี้สำคัญที่สุดถึงได้บอกไงว่าลองทำชีวิตนะครับขึ้นมาในจุดที่เหลือแดกแจกได้ชีวิตพี่จะง่ายกว่านี้อีกดังนั้น ชีวิตในตลาดหุ้นที่เหลือแดกแจกได้มีแค่ข้อเดียวต้องเล่นหุ้นให้เก่งและทำกำไรได้ตลอดคนที่ทำกำไรตลอดมีกรณีเดียวคือปรับตัวให้เข้ากับสภาวะได้ดี จำได้ไหมครับ ทฤษฎีของชาญดาวิน การปรับตัวให้เข้ากับอะไร สิ่งแวดล้อมไงเราเรียกว่าวิวัฒนาการหรือ revolution เข้าใจข้อนี้ไหมแสดงว่าปัจจัยเป็นเรื่องมหภาคเทคนิคความคิดเราเป็นจุลภาคไม่สามารถเอาชนะกระแสตลาดได้ที่เรียกว่าปัจจัยแสดงว่าเราคอยตามปรับตัวเองให้เข้ากับสภาวะตลาดให้ได้